ระวังรถนะ เดินมา เดินมา มันมีกิจกรรมเหรอลูก
ตรงอันนี้
เนี่ยตอนนี้เรามาอยู่ที่ป่าในกรุงนะครับมากับปั้นหยาพ่อลูกมาเที่ยวป่าในกรุงนะครับที่กรุงเทพกันวันนี้เราตามหาอะไร
ตามหาไก่
ตามหาไก่ไก่อะไร
ไก่ XA
เคยเห็นมันครั้งหนึ่งใช่ไหมครั้งหนึ่งตอนเด็กๆเคยมาใช่ไหม ตอนนี้เจอไหม
ไม่เจอ
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนู้น
ตรงนู้นเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ไหน นี่คือทางเข้าโอเคป่าในกรุง รอคิวหาไก่ไม่เจอนะหาไก่ไม่เจอ มันนี่หัน ข้างในมีกำแพงดินใช่ไหมจะหลบครับ เราจะขึ้นไปข้างบนกันเนาะเราไปดูที่ไหนกันดีเราไปดูที่
ไปดูที่ข้างบน
ข้างบน ข้างบนมันมีอะไร
ข้างบนมัน
จำได้ไหม
<laughs>
<laughs> จำไม่ได้อะดิจำไม่ได้ว่าข้างบนมีอะไรใช่ไหม มันก็บอกว่ามันเป็นกลุ่มเมล็ดพันธุ์ท้องถิ่นหายากในไทยเนาะเนี่ยเมล็ดพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยมันต้องมีสแกน QR code อันแรกคือมะค่าแต้ใช่ไหม
กยโอะ
อะไรนะ
กะ
กระอะไร
กะใด
อะไรนะ
กะปอเอาเบา
แปลว่า
เบาใหญ่
กระเบาใหญ่ฝึกอ่านเหรอ ถูกไหมกระเบาใหญ่เหรอ กระเบาใหญ่นี้อ่านว่าอะไร กระเบาใหญ่
สอ
มีอะไรบ้างอันนี้อ่านว่าอะไร
บออ กอ
หอมอมหานอากาศกอไก่
ไม่หันอากาศกอไก่
ออกเสียงว่าหมักคำนี้เป็นคำควบหมักอะไรต่อ
มา
มอม้าเลย
มอ
มอเอก
วอ อ ไม่เอก
หมักหม้อ
หมักหม้อ
หมักหม้อนะคะ ก็เป็นกำแพงดิน นะ
ก็เป็นกำแพงเหมือนเดิม
กำแพงดินเหมือนเดิมแล้วก็ทำมาซะสวยเลย
เนี่ย
ใช่เราชอบนี่เนาะ กลุ่มเมล็ดไม้สังคมพืชน้ำกร่อย
อันนี้น้ำเปล่าใช่ไหม
น้ำเปล่ากินได้นะ เป็นทางเดินแล้วก็มีกำแพงเนาะแล้วข้างบนก็จะสูงหน่อย สูงมากเลยชอบไหม
ชอบไปเลย
เหรอ ข้างในนี้เป็นนิทรรศการ ข้างในก็เป็นนิทรรศการเนาะข้างในจะเป็นผู้นิทรรศการโชว์ต่างๆว่ารูปแบบของการมีป่าเป็นยังไงโดยให้ข้อมูลจาก PTT ป่าในกรุง ก็จะมีตู้คีออสให้เล่น
หนูคิดว่าบรรยากาศมันดี
มันยังไง
ก็น่ากลัวนะแต่ก็
บรรยากาศน่ากลัวเหรอมันมืดใช่ไหมมันมืดมันเลยดูน่ากลัวแต่จริงๆมันก็จัด display ได้ดีเลยแหละ เนี่ยพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพใช่ไหม ข้างบนก็มีรูปช้างรูปอะไรนะมีป่าน่ากลัวไหม
กลัว
กลัวได้ไงล่ะ เนี่ยมีจอทีวีที่เป็นรูปคุณป้ากับหลานคุยกันนะเอ้ยคีออสอยู่นี่ เขาบอกให้แตะพื้นที่ป่าดิบน้ำกร่อยแตะทัชมีตรงนู้น
ตรงนี้เหรอ
ใช่นี่ ก็จะขึ้นมา
มันไม่กดตรงไหนต่อ
ก็มีปุ่มทั้งหมดเลยลูก
อัน กดให้หมดเลยเหรอ
ใช่ก็ลองอ่านศึกษาดูว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ได้ไหม
ได้แล้วแต่ พันธุ์สัตว์น้ำ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย เต่า
ตัว
ตัวต่ออะไร
ต่อ
อันนี้อ่านว่าอะไรตัวนี้อ่านว่าอะไร
อันนี้เหรอ พึ่งเหรอ
ผึ้ง อันนี้อ่านว่าอะไร
กิ้งก่า
อ่านออกหรืออะไรเนี่ย
<laughs> นก อี นก อีอะไร
อีอะไรอาสะกดสิ สระแอพอพาน
สระแอ
พอพาน
รอดอ
พอพานรอเรือดอเด็ก
อี
อีอะไร
อี
อีแพรด
อีแพะ
แล้วอันนี้อ่านว่าอะไร
นกปะ
นกอะไรนะ
นก
ป่าชายเลน
โอ้ยกดไม่ถึง
<laughs> กดลูกอื่น
รูปนี้เรากดยังไง
แล้วแต่ กดถึงไหม ลูกอื่นก็ได้นี่ ป่าจากอันนี้คือต้นจาก
มันเหมือนต้นกล้วยที่
มันคือต้นจากไม่ใช่ต้นกล้วยลูกมันคือต้นจาก นี่ทองหลาง จอโฮโลแกรมเห็นไหมนะจอโฮโลแกรม นะโฮโลแกรมมันก็ปรากฏขึ้นมามีหิ่งห้อยบินด้วย
โอ้เห็นต้องเข้ามาแรกแล้ว
จริงเป็นแผ่นฟิล์ม เหรอเป็นแผ่นฟิล์มลูก เป็นการยิงฟิล์มโฮโลแกรม มันเป็นภาพลูก มันเป็นวิดีโอลูกว่าเขตวังทองหลางมีผักอะไร เนี่ยผักบุ้งลูกยอเห็นไหม ได้คุยกับหลานหลานอยู่ตรงนี้ ก็ถามว่าในห้องนี้ก็จะมีสื่อ interactive ให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ friendly กับเด็กๆด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดพาเด็กๆมาเนี่ยเด็กๆจะชอบที่จะศึกษาแล้วดูเรื่องของภาพเรื่องของไอคอนการจัดวาง UX UI เนี่ยคือเป็นอะไรที่ friendly กับเด็กๆเลยนะครับ ก็เหมาะอีกอย่างนึงเป็นห้องเดียวนิทรรศการเดียวที่มีเครื่องปรับอากาศนะฮะดังนั้นถ้าเกิดใครที่เดินมาร้อนๆหรือก่อนจะขึ้นหอคอยของป่าในกรุงสามารถมาแวะที่นี่ได้นะครับ เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
หรือร้อน
สนุก
หาไก่เจอไหม ไก่ไปไหนหมด
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้เราจะหามันเจอไหม วันนี้เขามาตามหาไก่ที่ป่ากรุงนะฮะส่วน ข้างหลังข้างบนนี้จะเป็นแปลงผักข้างบน นะครับจุดนี้เป็นจุดให้นั่งเล่น อย่างที่บอกครับก็คือ พื้นที่ข้างบนสวนลอยฟ้านะครับ ก็จะมี การปลูกแปลงผักให้เราได้ดูกันว่าข้างบนเป็นยังไง ก็จะเป็นสวนครับผม เป็นแบบนี้ เนี่ยก็จะมีสวนอยู่ เห็นไหม หอคอยเราวิ่งตลอดเลย ลมแดดมานะจะตลกให้ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไป ปีนขึ้นหอคอยฝั่งตรงข้ามหอคอยฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนของในป่าในกรุงนะฮะ ก็จะเป็นหอคอยที่อยู่ตำแหน่งนี้ครับผมเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่อยู่ตรงนั้นเราจะเดินไปที่นั่นกันนะครับ ไกลอยู่เหมือนกันนะ
ถึงแบบแต่ตรงแบบไม่ได้เลยถ้าไม่มีอันนี้กันนะก็จะแบบอุ้ย
ยังไงนะ
ก็แบบว่าตกไปเที่ยวเลย
กลัวใช่ไหม
กลัว
นี่ต้นปาล์มดูนี่ดินี่ต้นปาล์ม
ถ้าไม่มีพื้นก็คือแบบแปลวลงไปเลย
เหรอนี่มาศึกษาป่าหรือมาทดสอบความสูง
<laughs> ไปต่อเถอะ
เดินตรงไปไปต่อ เดี๋ยวลูกไปเลยมันจะมีนี่ พืชป่าดิบลุ่มมียางมีต้นยางเนาะ เราจะเดินตรงไป เรามาถึงครึ่งทางของหอคอยนะฮะแล้วปัญญาก็ดูสนุกมากครับวิ่งกระจุยกระจายเลยใช่ไหมสนุกไหม
โอ้
ฮะ
ย
เราสนุกใช่ไหมเราจะขึ้นหอคอยกันใช่ไหม แล้วพ่อต้องอุ้มขึ้นไหม พ่อต้องอุ้มขึ้นไหม
จริงๆแล้วโตอยากดูเลย
อะไรนะ
จริงๆแล้วโตแล้วมันเสียว
อะไรนะโตแล้วมันเตี๋ยวไม่อยากให้อุ้ม
อยาก
อยากให้อุ้มโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยอุ้มต่อถึงหอคอยแล้วค่อยอุ้มเนาะ ตอนนี้เดินกันก่อนเนาะ
เดินก่อน
โอเคไปเดินได้ไป นั่นแหละหอคอยที่จะไป
จะเริ่มเจอไก่แล้ว
อะไรนะ
ตอนนี้จะเริ่มเจอไก่แล้ว
เพราะไก่มันร้องไงเมื่อกี้เลยรู้ว่าจะต้องเจอไก่ใช่ไหมนี่ไงเสียงไก่ร้อง ไปเดินไป เราจะขึ้นไปมันสูงเลยใช่ไหม โอ้สูงจะเดินบันไดพ่อคงไม่ต้องอุ้มเนาะ ฮะ
อยากเอาดีกว่าไม่อยากเอาบันได
ห้ามปีนนะ ขออนุญาต ถอดหน้ากากออกแป๊บนึงนะครับเนื่องจากแบบไม่มีคนอยู่แล้วอยู่กับลูกสาวสองคน ก็ เดินวนโดยที่ไอ้ตัวเล็กยังเดินอยู่เรื่อยๆกลัวความสูงไหมก็ไม่กลัวหรอกแค่แกล้งนะเป็นแบบหวาดเสียวจังเลยแค่นั้นเองนะฮะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงยอดแล้วนะ
รู้ได้ไง
อะไรนะ รู้ไม่ได้สอนให้กลัวความสูงซะหน่อยใช่ไหม ฮะ
รู้ได้ไงว่าแก
ฮะ
รู้ได้ไงว่าแก
รู้อยู่แล้วว่าแก รู้อยู่แล้วว่าไม่เคยกลัวอะไรใช่ไหม
ใช่
แกล้งอ่อนพ่ออีกแล้ว
โอ้ยจะถึงเมื่อไหร่เนี่ยปวดขา
อะไรนะ
จะถึงเมื่อไหร่เนี่ยปวดขา
ปวดขามากไหม
วันนี้ใช้ความเดินแบบเป็นร้อยแล้วนะ
เดินนิดเดียวเองทำเป็นบ่น กลัวยังไง
ที่คือกลัว
กลัวยังไง
มันฝนตก
ใครตก
ฝนตก
สูงมากฮะเห็น
ตอนนี้มีคนกำลังจะเดินมาหอคอยละ
วิวในเมือง อะไรนะ
ตอนนี้มีคนกำลังจะเดิน
ใครอ่ะ หนูอ่ะ เดินอ้อมดีกว่า ฮะ เอาไม่ดูวิวอ่ะขึ้นมาแล้วจะลงเลยเหรอ
ล้อเล่น
ล้อเล่นอีก แหม มันก็เห็นเป็นป่ากับทางเข้าอ่ะ คือขึ้นมาได้สักพักหนึ่งก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของ ในเมืองทั้งหมดนะครับในเขตนี้แล้วก็ตามด้วย รูปของหอคอย ทางเดินที่เป็นเขตพื้นที่เที่ยวชมป่านะครับอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างแล้วก็เด็กๆก็ชอบนะครับตอนนี้เด็กๆงอแงจะลงแล้วใช่ไหม ใช่ไหมอยากลงแล้วใช่ไหม อยากลงหรือยัง <laughs> จะลงไหมจะลงไหม ลงไหมเหนื่อยไหมเดินขึ้นมาเหนื่อยไหมไหนสัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์ดิ
เหนื่อย ดูสภาพ
อะไรนะ อ้าวเป็นไร
หัว
หมดสภาพ จริงเหรอ ฮะ
ดูเหงื่อคน
ทำไม
ถ้าขึ้นหอคอยเสร็จแล้วอะลงแล้วก็ไปกินไอติมต่อ
อ๋อกินไอติมต่อนะโอเคได้ได้ได้
นี่
ถ่ายคลิปอยู่ จะเดินทางไหนเดินทางนี้ หรือจะเดินทางนี้ถ้าเดินทางนี้ก็อ้อมข้างนอกถ้าเดินทางนี้ก็กลับไปที่จุดเดิม ไปอ้อมไหมทางซ้าย ได้อ้อมไปเลย ซ้ายแล้วก็ซ้าย ที่กว้าง
เขาเรียกว่า
คนตัวใหญ่ๆอย่างพวกเราก็จะรู้สึกว่ามันเล็กไป <laughs> ครับผม มีคนอยากกินไอติมนะครับมีคนอยากกินไอติมแล้วก็ เริ่มรู้สึกว่าเขาได้เจอสิ่งที่เขาต้องการแล้วข้างหน้านั่นคือไก่ไกลๆนั่นคือไก่ จะมีใครบางคนได้เจอไก่แล้วนะครับตอนนี้ทุกคนมีใครบางคนจะได้เจอไก่แล้ว นะครับ นั่นคือไก่ นั่นไงไก่แล้วเจอไก่แล้ว
ไก่อุ้ย
ฮะ ดูดิมันไม่หลบคนเลยอ่ะ
หนูกลัว
กลัวไก่เหรอ
กลัว
เดินใกล้ๆก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
กลัว
เหรอ
กลัว
ฮะ
กลัว